สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน หกสิบเจ็ด ครับ เอา คลิปนี้ครับพี่น้องเนาะอาจารย์ สายบุญวัดป่าครับผมมาเลยเด้อครับพี่น้อง ว่าหันเพิ่นกะ ให้เข้าครับพี่น้องเนาะเลขติดล่างเข้าที่แปดครับผม แล้วก็เลขสองตัวล่างประกบคู่ เข้าที่ แปดสามครับพี่น้องเนาะออกตัวกลับตัวรองของเพิ่น ถือว่า มาได้ครับผมสุดยอดคือกันครับพี่น้องเนาะอาจารย์สายบุญวัดป่า ครับผม นี่เป็นชุดเลขล่างชุดเต็มของเพิ่นครับผมโค้งสุดท้ายเพิ่นไปเน้นที่หกครับพี่น้องเนาะครับ แต่ว่าชุดเต็มนี้เผลอบ่ได้เด้อครับพี่น้องคลิปนี้ก็จะเป็นเลขล่างชุดเต็มครับผมพี่น้องเนาะ ครับเอาแจ้งข่าวอีกเรื่องหนึ่งเด้อครับผมครับ ครับสำหรับอาจารย์สายบุญครับผมเพิ่นก็มีความชัดเจนในเรื่องการทำบุญครับพี่น้องเนาะกับคลิปก้อนหน้านี้ครับผมที่ก้อนเลขออกวันที่สิบหก พฤศจิกายนเพิ่นก็ได้ แจ้งข่าวครับผมว่ามีการ สร้างวัดสร้างว่าครับผมเพิ่นก็ถ่ายรูปทั้งภาพนิ่งวิดีโอมาให้เก่ามาเชียร์เบิ่งครับผมครับเพิ่นถือว่าชัดเจนในเรื่องการทำบุญครับพี่น้องเนาะครับก็ดีใจแล้วก็ขอขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมแล้วก็ อนุโมทนาบุญนำครับผมที่ได้ร่วม บุญกับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์นี่ครับ บูชาหรือว่าทำบุญเสาศาลากับอาจารย์ครับผมเพิ่นที่สร้างทั้งหมดคือสิบห้าต้นครับผมเป็นศาลาใหญ่อยู่ครับพี่น้องเนาะแล้วก็ ขาดอยู่ประมาณเก้าต้นครับผม ครับพี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็เก่ามาเชียร์ก็ได้ร่วมทำบุญไปกับอาจารย์ แปดต้นครับผมแปดต้นครับ ขาดอยู่ต้นหนึ่งครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวเป็นยังไงครับผม จะคอยไปคุยกับอาจารย์อีกทีหนึ่งในคลิปเด้อครับพี่น้องอาจารย์สายบุญวัดป่าครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังเลขลางกับอาจารย์เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผม เช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางเลขลางกับอาจารย์สายบุญวัดป่ากันเลยครับ อาจารย์ครับเก่ามาเชียร์สวัสดีอาจารย์สายบุญครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับผมก็ หายไปหลายมืออยู่มือเนาะอาจารย์เนาะหาสิ่งยากอยู่ครับผม
ครับก็
ครับ
ไอ้ ตั้งเสาอยู่ครับผม
ครับ เสา
ตั้งเสาศาลาครับผม
ครับ
ให้เพิ่นรอให้ครับผมเป็นเสารอ
โอ้เสารอครับผม ครับ
ไปก่อนก่อนที่เขาตัวเลขนะครับเนาะ
ครับผม
ก็ ขอบพระคุณอาจารย์ก็มาเชียร์น้ำเชียร์เนาะ
ครับ
สะพานบุญเพิ่นกัน กับ เอฟ ซี นะครับรวมทำบุญเสามานะครับเนาะ
ครับ
ตอนนี้ก็ที่ได้มากก็ได้มาแปดต้นนะครับเนาะ
แม่นครับผมได้แปดต้นครับ
ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อจังไดก็สาธุบุญน้ำกันความบุญน้ำกันนะครับเนาะ
ครับผมอนุโมทนาสาธุนำครับ
ปกติไอ้ที่ถามอยู่ร้านเพิ่นก็เสาต้นละไอ้พันเจ็ดพุ่นล่ะครับแต่ว่าเจ้าของร้านเพิ่นซอยนำ
อืม
ครับเพิ่นเพิ่นเอาบุญนำเพิ่นก็เลยเอาเอาต้นละพันสองครับ
ครับ สิบห้าต้นทั้งหมดครับผม
สาธุ ครับสิบห้าต้นครับผม
ตอนนี้ได้ไปสิบสี่ต้นครับ
ครับผม
ครับ เหลืออยู่หนึ่งต้นครับผม
ครับครับขอบพระคุณหลายๆนะครับเนาะ
ครับ
เอฟซีเพิ่นใจบุญนำล่ะสาธุบุญ
ครับผม
ครับครับ
เอาจังค่อยถ่ายรูปมาให้เบิ้งเรื่อยๆนะอาจารย์ครับผม
ครับครับเดี๋ยวว่าวันวันวันออกเสาร์เนาะก็จะได้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอให้นำส่งให้นำครับผม
ความเคลื่อนไหวครับ ครับผม
เดี๋ยวผู้บ้านนี่ก็ไอ เอาเงินไปจำเอาให้เพิ่นซื้อเหล็กอยู่สามพันอยู่ครับ
ครับ
ครับสร้างเพิ่นมาซื้อเหล็ก ครับบัดนี้ก็มาเหล็กล่างนะครับเนาะเหล็ก
ครับผม มาที่เลขล่าง
นี่ครับ เลขเด่นล่างเนาะ
ครับเลขเด่นล่างเลขติดล่างนี่ครับผม
ครับ วันนี้ได้เก้าศูนย์ หกครับผม
เก้า ศูนย์หก
ครับ เน้นที่ศูนย์กับเก้านะครับ
ครับผม
จับคู่เนาะครับผมลองมึงชุดเต็ม
ครับ
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
เก้าห้า
เก้าห้า
ศูนย์หก
ศูนย์หก
เก้าหก
เก้าหก
ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
เก้าสามครับ
เก้าสาม ครับผม วันนี้
ก็ก็เน้นจะถ้าเน้นก็เน้นหลักเก่านะครับ
เน้นลักเก้าครับผม
ครับผมเพราะว่า งวดนี้ สูตรบนล่างเฮ็ดได้ ส้นกันไหมครับผม
ชนกันคือเลขสามตัวเนี่ยมั้งครับ
แม่นแม่นครับ
อ๋อ
คือบนก็ได้ ศูนย์กับเก้าล่างก็ได้ศูนย์กับเก้า
ครับผม
ครับหลักร้อยก็ยังเข้าศูนย์กับเก้าอยู่
<laughs>
ครับตอนนี้เห็นเนาะตัว
ครับผม
ครับศูนย์กับเก้าเนี่ย
เล่นง่ายแล้วครับพี่น้องเนาะ
ครับ
ติดติดบนติดล่างไปเลย
เลขเลขติดบนกับติดศูนย์กับติดเก้าคือกัน
ครับผม อาจารย์ก็จะมีตัวเน้นก็จะเป็นเก้าห้านี่มั้งครับ
ครับแม่นรักเก้าครับเน้นรักเก้าครับ
เก้าหก เก้าสามครับผม
ครับครับ คันมักศูนย์กับเล่นที่ศูนย์นะครับศูนย์ก็มีอยู่สามสามตัวศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์สาม
กลับด้วยแล้วครับผม
ครับ
ว่าหันออกตัวกลับครับพี่น้องเนาะอาจารย์ให้ชุดเต็ม
แม่น
แปดสาม
ครับ
ครับ
ตัวตัวคันมาน้ำกันกับ ศูนย์เก้าแล้วครับเลข ลางเคยมาน้ำกัน
ครับผม
กันเคยมาน้ำกันก็คือสิเข้าศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะครับเลข
กันไปศูนย์เก้าตัวหนึ่งเก้าศูนย์ครับ
ครับ
ก็กอดข้อกันมา เอาก็ลองเบิ้งครับพี่น้องเนาะ เลขล่างแล้วก็ เลขติดบนครับผมจะคอยเบิ้งไปน้ำกันกับ อาจารย์สายบุญ
ครับจัก สุดละสองสามมือนะครับเนาะเลขติดบน
ครับผม
ครับจะไปมาก เบิ่ง
ครับ เอาเก่ามาเชียร์กับสิรบกวนอาจารย์ซ้ำนี่เด้อครับผมบัดนี้ครับ ขอบพระคุณอาจารย์สายบุญครับผม ครับ
ครับก็ ครับขอบพระคุณอีกเที่ยนึงนะครับเนาะ
ครับผม
ครับผมสะพานบุญคันเพิ่นบ่ซอย ทางช่องเพิ่นบ่ซอยมากอะถือว่าบ่ทันนี่ ในหลายต้นปานนี้นะครับเนาะ
ครับ
ไปมื้อนี้ก็ไปแจ้งครับหลวงตามาอยู่นะครับเพิ่นก็สาธุอนุโมทนาบุญนำอยู่
<laughs> ครับผม
ก็ฝากขอโทษหลายๆนำอยู่ให้เพิ่นว่าให้ให้เบิ่งก่อนให้นั่งให้นิ่งๆก่อนเพิ่นว่าครับ
ครับผม
เห็นใจอยู่ดอกครับว่าเที่ยได้สร้างได้หยัง
ครับ
เพิ่นก็ฝากมาอยู่ ก็อนุโมทนาบุญครับทุกคนอยู่นะครับเนาะ
ครับ ครับผม
ก็แจ้งเพิ่นอยู่ว่าได้ เพิ่นซอยเสามาอยู่แปดต้นครับก็ไปแจ้งเพิ่นมาวันนี้ครับผม
ครับผม
ครับครับ
เอากับ อนุโมทนาบุญครับผม ก็มาเชียร์กับศิลปกวนอาจารย์สำนีเด้อครับผม ครับ ขอบพระคุณครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม อาจารย์สายบุญวัดป่าครับพี่น้องเนาะเพิ่นกับ ถือว่าอ่าเป็นสายบุญครับผมสายบุญอีหลีครับผมเพิ่น มีความชัดเจนครับพี่น้องเนาะชัดเจนในการ สร้างครับผมชัดเจนในการสร้าง ครับเพราะว่าเพิ่นก็ ส่ง รูปแล้วก็ส่งภาพเคลื่อนไหวมาให้เบิ่งพร้อมครับพี่น้องเนาะการดำเนินการสร้างทุกอย่างแหละครับผม ครับถ้าบางรูปถ้าติด อ่าปูก็มาเชื่อกับบริโลงครับผมสิเบิ่ง อ่าโลงที่เป็นบรรยากาศที่เพิ่นสร้างวัดนี่นะครับ พี่น้องเนาะ ครับเพิ่นก็ชัดเจนในเรื่องนี้อยู่ครับผมครับจังใดก็ อ่าอนุโมทนาบุญนำครับพี่น้องเนาะกับอาจารย์สายบุญวัดป่า ครับ อ่าก้อนหน้านี้ก็คือว่าครับผมเพิ่นก็ อ่า มา ให้ร่วมทำบุญครับผมเสา ขาดอยู่ อ่าเก้าต้นครับผมกับมีพี่น้อง เอฟ ซี ของเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์แล้วก็ร่วมถึงเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ครับผมก็ได้ทำบุญไป แปดต้นแล้วครับพี่น้องเนาะเหลืออยู่ต้นหนึ่งครับ เอา ก็มาว่ากันต่อครับผมทำบุญไปเรื่อยๆครับพี่น้องเนาะครับเพราะว่าเพิ่นเป็นวัดเพิ่งจะดำเนินการ สร้างใหม่ครับผม ครับ มาเบิ่งตัวเลขของอาจารย์ครับพี่น้องเนาะเลขติด ล่างครับผมงวดนี้ได้เก้าศูนย์หกครับพี่น้องได้เก้าศูนย์หก ครับ ส่วนเลขตัวเน้นก็จะเป็นเก้ากับศูนย์ครับอาจารย์ว่า เด่นทั้งบนทั้งล่างครับผมเก้ากับศูนย์ สองตัวล่างศูนย์ห้า เก้าห้า ศูนย์หก เก้าหก ศูนย์สาม เก้าสามแล้วก็กันเก้าศูนย์ตัวหนึ่งครับกลับด้วยเด้อครับพี่น้อง เพิ่นมักเลขล่างติดเก้าครับผมมีเก้าห้า เก้าหก เก้าสามครับพี่น้องเนาะ นี่แหละครับผมเอา ถ่ายคลิปนี้เก้ามาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันครับพี่น้อง ในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกสิบเจ็ด สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ